สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 1 เรื่องบุตรของนายโคฆาต ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 3 เริ่มตั้งแต่ อัฏฐสาจริโยคามังคัจฉันโตเป็นต้นไป อัฏฐะครั้งนั้น อาจริโย อันว่าอาจารย์อัสสะโยกโคฆาตกะปุตตัสสะ ของบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น คัจฉันโตไปอยู่ คามัง สู่บ้าน วัตวา กล่าวแล้วว่า ตวังขึ้นมานะครับ อันว่าท่านกรยาสิ พึงกระทำ อลังการัง ซึ่งเครื่องประดับ เอวรูปังนามะ ชื่อมีอย่างนี้เป็นรูป อิติ ดังนี้ ปักกามิ หลีกไปแล้ว โยกโคฆาตกะปุตโต อันว่าบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคแม้นั้น อากาสิ ได้กระทำแล้ว อลังการัง ซึ่งเครื่องประดับ ตถารูปัง มีอย่างนั้นเป็นรูป อัฏฐะครั้งนั้น อาจริโย อันว่าอาจารย์ อัสสะโยกโคฆาตกะปุตตัสสะ ของบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น อาคันตวา มาแล้ว ทิสวา เห็นแล้ว อลังการัง ซึ่งเครื่องประดับ จินเตตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขในนะครับ คิดแล้วว่า อายังโยกปุคโล อันว่าบุคคลนี้ สมัตโถ เป็นผู้สามารถ เพื่ออัน คันตวา ไปแล้ว ยัตถะกัตถจิ โยกฐาเนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ชีวิตุง เป็นอยู่ โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ อทาสิ ได้ให้แล้ว ทีตรัง ซึ่งธิดา อัตโนของตน วยัปปัตตัง ผู้ถึงแล้วซึ่งวัย โสโยโคฆาตกะปุตโต อันว่าบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วัตถิเจริญแล้ว ปุตตะทีตาหิ ด้วยบุตรและธิดาทั้งหลาย อัฏฐะครั้งนั้น ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย อัสสะโยคโคฆาตกะปุตตัสสะ ของบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วยัปปัตตา ผู้ถึงแล้วซึ่งวัย อุคคัณหิตวา เรียนเอาแล้ว สิปปัง ซึ่งศิลปะ คันตวา ไปแล้ว สาวัตถิยัง สู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี อปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีก สันทเปตวา ตั้งไว้ด้วยดีแล้ว คระวาสัง ซึ่งการอยู่ครองซึ่งเรือน วสันตา อยู่อยู่ ตัตถะโยกสาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีนั้น ศรัทธา เป็นผู้มีศรัทธา ปสันนา เป็นผู้เลื่อมใสแล้ว อเหสุง ได้เป็นแล้ว ปิตาปิ แม้นว่าบิดา เนสังโยกปุตตานัง ของบุตรทั้งหลายเหล่านั้น อกัตตวา ไม่กระทำแล้ว กุสลัง ซึ่งกุศล กินจิ อะไรอะไร ตักกศิลายัง วะ ในเมืองชื่อว่าตักกศิลา เทียว ปาปุนิ ถึงแล้ว ชรัง ซึ่งความชรา อัฏฐะ ครั้งนั้น ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย อัสสะโยกปิตุ ของบิดานั้น วัตตวาขึ้นมาเปิดเลขในนะครับ กล่าวแล้วว่า ปิตา อันว่าบิดา โน ของเราทั้งหลาย มหัลลโก เป็นคนแก่ โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ ปุคลัง โยกขึ้นมา ยังบุคคล ปักโกสาเปตวา ให้เรียกมาแล้ว สันติกัง สู่สำนัก อัตโน ของตน วัตตวา ขึ้นมาเปิดเลขใน กล่าวแล้วว่า ไม่ยัง ขึ้นมา อันว่าเราทั้งหลาย ทัสสามะ จักถวาย ทานัง ซึ่งทาน อัฏฐายะ เพื่อประโยชน์ ปิตุ แก่บิดา อิติ ดังนี้ นิมันตยิงสุ นิมนต์แล้ว ภิกขุสังฆัง ซึ่งหมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขขัง มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น เต โยกปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น ภิกขุสังฆัง ยังหมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขขัง มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นิสีทาเปตวา ให้นั่งแล้ว อันโตเคเห ในภายในแห่งเรือน ปริวิสิตวา อังคาดแล้ว สักกัจจัง โดยเคารพ อาหังสุ กราบทูลแล้วว่า พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อิทัง โยกพัตตัง อันว่าพัดนี้ อัมเหหิ อันข้าพระองค์ทั้งหลาย ทินนัง ถวายแล้ว กัตตวา ขึ้นมานะครับ กระทำ ชีวพัตตัง ให้เป็นชีวพัตปิตุ เพื่อบิดา ตุมเห ขึ้นมา อันว่าพระองค์ทั้งหลาย กโรถะ ขอจงทรงกระทำ อนุโมทนัง ซึ่งการอนุโมทนา ปิตุ เพื่อบิดา โน ของข้าพระองค์ทั้งหลาย อิติ ดังนี้ สัทธารัง กะพระศาสดา ภัตตากิจจาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยภัต สัทธา อันว่าพระศาสดา อามันเตตวา ตรัสเรียกมาแล้ว ตัง โยกโคคาตกะปุตตัง ซึ่งบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วัตวา ตรัสแล้วว่า อุปาสกะ ดูก่อนอุบาสก ตวัง อันว่าท่าน มหัลลโก เป็นคนแก่ ปริปักกะสรีโร เป็นผู้มีสรีระแก่รอบแล้ว ปันดุปลาสะสทิโส เป็นผู้เช่นกับด้วยใบไม้อันเหลือง อสิ ขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น กุศลปาถอยยัง อันว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทาง คือกุศล ปรโลกะคมนายะ เพื่ออันไปสู่โลกอื่น ตวะ ของท่าน นัตถิ ย่อมไม่มี ตวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน กโรหิ จงกระทำ ปฏิถัง ซึ่งที่พึ่ง อัตโน เพื่อตน ตวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน ปัณฑิโต เป็นบัณฑิต ภวะ จงเป็น ตวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน พาโล เป็นพาล ภวะมา ขึ้นภวะมาด้วยนะครับ จงอย่าเป็น อิติ ดังนี้ กโรนโต เมื่อทรงกระทำ อนุโมทนัง ซึ่งการอนุโมทนา อภาสิ ได้ตรัสแล้ว อิมาคาถา ซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า ปันดุปลาโสวะ ตัดบทเป็น ปันดุปลาโส บวกอิวะ ทานิสิ ตัดบทเป็น อิทานิ บวกอิสินะครับ ตวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน ปันดุปลาโส อิวะ เป็นผู้เพียงดังว่าใบไม้เหลือง อสิ ย่อมเป็น อิธานิ ในการนี้ จะ ขึ้นมาด้วยนะครับด้วย ยมปุริสาปิแม้อันว่าบุรุษของพญายมทั้งหลายอุปัฏฐิตาปรากฏแล้วเต จะ แก่ท่านด้วย ตวังขึ้นมา อันว่าท่าน ปฏิทสิย่อมตั้งอยู่เฉพาะอุยโยคมุเขจะขึ้นจะมาด้วยนะครับใกล้ปากแห่งความเสื่อมด้วยปาเถยยังปิแม้อันว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทาง เต ของท่านณวิชติ ย่อมไม่มีจะด้วยโสขึ้นตะวังมาเป็นประธานนะครับอันว่าท่านนั้นกโรหิจงกระทำ ทีปมัตตโนตัดบทเป็นทีปังบวกอัตโน ทีปังซึ่งเกาะคือที่พึ่ง อัตโนเพื่อตน ตะวังขึ้นมาอันว่าท่าน วายมะจงพยายาม ขิปปังพลัน ตะวังขึ้นมา อันว่าท่าน ปันนิโตเป็นบัณฑิตภวะจงเป็นตะวังขึ้นมา อันว่าท่าน นิทันตมโล เป็นผู้มีมลทินอันขจัดแล้วอนังคโนเป็นผู้มีกิเลสเพียงเนืองเนินหายไม่ได้ หุตวาขึ้นมาเป็น อริยภูมิเมหิสิ ตัดบทเป็นอริยภูมิงบวกเอหิสิ เอหิสิ จักถึง อริยภูมิงซึ่งภูมิของพระอริยเจ้า ทิพพังอันเป็นทิพย์อิติดังนี้อัตโถขึ้นมาตั้งอัดนะครับ อันว่าอัดว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสกตวังอันว่าท่านปะตนะปันดุปลาโส วิยะเป็นผู้ราวกะว่าใบไม้เหลือง ฉิดชิตวาอันขาดแล้วตกไป ภูมิยังบนแผ่นดิน อโหสิได้เป็นแล้ว อิธานิในการนี้อิติดังนี้ ตัทธะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาคาถาปาทสะขึ้นมา แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ปันดุปลาโสวะทานิสิอิติดังนี้ ยมทูตาอันว่าทูตของพญายมทั้งหลายภควตาขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า พุทจันติย่อมตรัสเรียกว่า ยมปุริสา อิติดังนี้ ปณะส่วนว่า วจนังขึ้นมา อันว่าพระดำรัสว่า ยมะปุริสาโยกขึ้นมานะครับ อิทัง นี้ ภควตาขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตังตรัสแล้ว สันถายะหมายทรงหมายเอา มรณังซึ่งความตาย เอวะนั่นเทียว อัตโถ อันว่าอธิบายว่ามรณังอันว่าความตาย ปัจจุปัฏฐิตัง ปรากฏเฉพาะแล้ว เต แก่ท่าน อิติ ดังนี้ อัตโถ อันว่าอัตว่า ตวังขึ้นมา อันว่าท่าน ทิโต เป็นผู้ตั้งอยู่แล้ว ปริหานิมุเขจะขึ้นจะมาด้วยนะครับ ใกล้ปากแห่งความเสื่อมรอบ คือว่าขายออกมา อวุธิมุเขจะ ใกล้ปากแห่งความไม่เสื่อม อวุธิมุเข ใกล้ปากแห่งความไม่เสื่อม อสิจะ ย่อมเป็นด้วย อิติ ดังนี้ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า อุยโยคะมุเข อิติ ดังนี้ อัตโถ อันว่าอัตว่า กุศลปาเถยยัง ปิ แม้นว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางคือกุศล ตวะของท่าน คัจฉันตัสสะ ผู้ไปอยู่ ปรโลกัง สู่โลกอื่น นัตถิ ย่อมไม่มี ตันทุลาธิปาเถยยังวิยะ ราวกะอันว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทาง มีข้าวสารเป็นต้น คมิกัสสะ ของบุคคลผู้จะไป อโหนตัง ขึ้นมานะครับ ไม่มีอยู่ อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า ปาเถยยัง อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมานะครับ อันว่าอัตว่า โสโยก ตวัง โสตวัง อันว่าท่านนั้น กโรหิ จงกระทำ กุศลปฏิถัง ซึ่งที่พึ่งคือกุศล อัตโน เพื่อตน ปุคโลวิยะ ขึ้นปุคโลมานะครับ ราวกะอันว่าบุคคล นาวายะ ครั้นเมื่อเรือ พินนายะ แตกแล้ว สมุทเท ในทะเล กโรนโต ขึ้นมานะครับ กระทำอยู่ ทีปะสังขาตัง ซึ่งที่พึ่งอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าเกาะ จะ ก็ ตวังขึ้นมา อันว่าท่านกโรนโตเมื่อกระทำ วายมะจงพยายาม ขิปปังพลัน คือว่าไขออกมา อารภะจงปรารภ วิริยังซึ่งความเพียร สีคังสีคัง พลันพลัน ปัณฑิโตเป็นบัณฑิต ภวะจงเป็น กุศลกรรมปฏิฐากรเนนะ ด้วยอันกระทำซึ่งที่พึ่งอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่ากุศลกรรม อัตโนเพื่อตน หิเพราะว่า โยโยกปุคโล อันว่าบุคคลใด กโรติย่อมกระทำ กุสลังซึ่งกุศล ในการออกจากกาเลนี้นะครับ อัตโนขึ้นมาแห่งตน อปัตตวาไม่ถึงแล้วมรณะมุขังซึ่งปากแห่งความตาย สมัตถกาเล สามารถ กาตุงเพื่ออันกระทำเอวะนั่นเทียว เอโสโยกปุคโล อันว่าบุคคลนั่น ปัณฑิโตนามะชื่อว่าเป็นบัณฑิตโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ปทวยสะขึ้นมา แห่งหมวดสองแห่งบทว่าโสกโรหิอิติดังนี้ อัตโถ อันว่าอธิบายว่าตวังขึ้นมา อันว่าท่าน ตาทิโส เป็นผู้เช่นนั้นภวะจงเป็นตวังขึ้นมาอันว่าท่าน มาอันทพาโล จงอย่าเป็นผู้ทั้งบอดทั้งเขลาภวะขึ้นมาจงเป็นอิติดังนี้ อัตโถ อันว่าอัตว่า ตวังขึ้นมาอันว่าท่านกโรนโต กระทำอยู่ วิริยังซึ่งความเพียร เอวังอย่างนี้ นิทันตมโล ชื่อว่าเป็นผู้มีมลทินอันขจัดแล้ว เพราะความที่ มลานังแห่งมลทินทั้งหลาย ราคาทีนังมีราคะเป็นต้น นีหตตายะ เป็นมลทินอันตนนำออกแล้วอนังคโน ชื่อว่าเป็นผู้มีกิเลสเพียงดังเนินหาไม่ได้ นิกิเลโส คือว่าเป็นผู้มีกิเลสออกแล้ว อังคณาภาเวนะ เพราะความไม่มีแห่งกิเลสเพียงดังเนิน หุตวาเป็น ปาปุนิสสิ จักถึง สุทธาวาสภูมิง ซึ่งภูมิเป็นที่อยู่แห่งพระอริยเจ้าผู้หมดจดแล้ว ปัญจวิทัง อันมีอย่างห้า อิติ ดังนี้ ปทะทวยสะขึ้นมา แห่งหมวดสองแห่งบทว่า ทิพพังอริยภูมิง อิติ ดังนี้ จบการแปลธรรมบทภาคที่7ครั้งที่1แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิด ตำรับตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ